ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร วุฒิการศึกษาใด คุณก็มีโอกาสที่จะมีรายได้หลักหมื่น หลักแสน และหลักล้านบาทต่อเดือน ผลประโยชน์ 9 ข้อ ที่เราพร้อมนำเสนอให้คุณ 1. กำไรจากการขายปลีกที่มีมากถึง 15-25% ตัวอย่าง ราคาขายปลีก 110 บาท ราคาสมาชิก 88 บาท กำไรขายปลีก 22 บาท สินค้าทุกรายการที่ท่านซื้อจะมีคะแนนหรือ BV ในการนำมากำหนดระดับเปอร์เซ็นต์และคำนวณโบนัสของท่านในลำดับถัดไป ผลงานมากเปอร์เซ็นต์สูงขึ้น รายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้น 2. โบนัสตามสายงานที่มีมาก 3-15% มีรูปแบบในการสะสมถึง 2 วิธี วิธีที่ 1 สะสมได้ 100,000 BV เพียงท่านมียอดธุรกิจส่วนตัว 2,000 BV ท่านก็จะได้รับโบนัสถึง 3% เมื่อท่านสะสมครบ 20,000 BV ท่านก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเป็น 8% และเมื่อสะสมครบ 100,000 BV ท่านก็จะได้รับโบนัสสูงถึง 15% พร้อมได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็น Manager ทันที วิธีที่ 2 ในแบบ Fast Start เพียงคุณสะสมยอดส่วนตัวได้ถึง 2,000 BV และสามารถบริหารการทำงานในกลุ่มมียอดรวมถึง 50,000 BV ในเดือนใดเดือนหนึ่ง คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็น Manager ในทันที เมื่อท่านสามารถเลื่อนตำแหน่งเป็น Manager ได้แล้ว และยังสามารถพัฒนาสายงานของท่านให้ดำรงตำแหน่งเช่นท่านได้ ท่านก็จะได้รับโบนัสและตำแหน่งที่สูงขึ้นตามไปด้วย ยิ่งท่านสามารถพัฒนาสายงานของท่านให้มีผู้นำที่สูงขึ้น โบนัสพัฒนาผู้นำของท่านก็มากขึ้น และเมื่อเครือข่ายของท่านเติบโตมากขึ้น ท่านก็จะได้รับโบนัสพัฒนาเครือข่ายของท่านสูงขึ้นตามคุณสมบัติ เพียงท่านสามารถพัฒนาหนึ่งสายงานให้มีคุณสมบัติ ท่านก็จะได้รับผลประโยชน์จากสายงานลึกถึง 3 ชั้น ยิ่งท่านพัฒนาสายงานมาก ท่านก็ยิ่งจะได้รับโบนัสมากขึ้น โดยสูงสุดมีถึง 27% หรือลึกถึง 9 ชั้นนั่นเอง เพียงท่านดำรงตำแหน่ง GM ขึ้นไป และผ่านคุณสมบัติ ท่านก็จะมีสิทธิ์ได้รับกองทุนส่วนแบ่งหุ้น ซึ่งนำมาจากยอดธุรกิจรวมของบริษัทในแต่ละเดือน นอกจากนี้ ท่านยังมีสิทธิ์ได้รับกองทุนส่วนแบ่งหุ้นประจำปี อีก 2%
ของเราทุกคน Adwell Today.
จากผลประโยชน์ 9 ข้อของ Adwell 9 ช่องทางแห่งความสำเร็จ 9 ช่องทางที่ไม่ต้องลงทุนสูง เพียงแค่คุณเปิดใจให้กว้าง และมุ่งมั่นที่จะทำความฝันของคุณก็จะเป็นความจริง